ชาวราศีตุลฮะเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้สำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายเดือนต้นเดือน 29 เมษายนถึงวันที่ 5 พฤษภานะครับเรื่องแรกครับ โปรเจกต์งานเพิ่มนะครับงานงอกนะฮะ สัปดาห์นี้เตรียมความพร้อมอย่างคือมันมีงานปุบปับฉับพลันงานที่คาดไม่ถึง งานที่อยู่ๆแบบคนอื่นเขา ทำไม่ได้นะฮะ ก็โยนมาให้เราทำด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าโอ้สัปดาห์นี้อะไรก็ไม่รู้ครับมารุมมาตุ้มไหลหลั่งนะครับเข้ามาเรียกว่าทำให้เรารู้สึกอ๋อไอ้ช่วงนี้นะครับทำไมมันแม่ต้นเดือนมันหนักจังหรือว่าปลายเดือนแบบนี้ครับมันรู้สึก ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับแต่ว่าข้อดีครับต้องบอกว่า มุมดาวนะครับดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์กันนะฮะคือมีคนช่วยเหลือ ใดๆก็ตามที่เข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ เป็นเรื่องที่คุณสามารถรับมือได้เป็นเรื่องที่เราสามารถจะจัดการกับสิ่งที่เข้ามาแต่เรื่องแต่เรื่องนะครับจบได้ไวแปลว่าเข้ามาเถอะอาวุธพร้อมครบมือนะฮะจัดการกับทุกๆปัญหาได้ไวเคลียร์ได้เร็วคนช่วยเหลือ การจัดการสำคัญมีความสำเร็จ ผลของงานสัปดาห์นี้ ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะครับ แต่รายละเอียดของงาน หรือสิ่งที่เราต้องพบและต้องเจอนะครับมีเรื่องสำคัญข้อคืออะไรไหมฮะ คนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจา รับปากแล้วไม่ทำตามที่พูด ตกลงแล้วนะครับ กลายเป็นว่าไม่ทำตามที่คุยกันไว้นะครับนี่คือสิ่งที่เจอนะฮะดังนั้นคนราศีตุลในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเหนื่อยหน่อย ในการแก้ปัญหาในการจัดการในการดำเนินงานในการทำอะไรก็ตามนะครับแต่ผลสำเร็จมีนะฮะนี่คือจุดเด่นเลยถูกไหมฮะเพราะว่าเหนื่อยให้มันคุ้มแหละเนี่ยมันถึงจะพอใจถูกไหมแล้วก็ให้สยานะครับคือ ดวงมีคนสนับสนุนนะฮะดาวอาทิตย์โคจรยังเป็นมหาอุดนะครับอยู่คู่กับดาวศุกร์นะฮะดาวประจำตัวของเรานะฮะก็เรียกว่าคู่สมพลมันเป็นฝีมือตัวเองนะฮะถือว่าเก่งขึ้นหรือว่าไอเดียเด่นขึ้นแล้วก็สำคัญคือ พอจะมีคนสนับสนุนส่งเสริม เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครโอเคยังสำเร็จ แล้วก็สำคัญคือช่วงนี้ มีดวงโชคฟุกๆนะครับ อย่าเพิ่งมองแต่ลอตเตอรี่นะ โชคฟุกนะครับมันเป็นได้ทั้งข่าวดีเรื่องงาน มีปัญหาอยู่แล้วอยู่มีคนมาช่วยเหลือแล้วแก้ปัญหาให้ปัญหานั้นมันก็เรียกว่าเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกมันก็สบายใจเนาะมันก็เป็นโชคอย่างหนึ่ง แล้วก็เรื่องของมีลาภปากโอ้เรื่องนี้สัปดาห์นี้ได้ทานของอร่อย มีคน พาไปทานหรือว่าพาโอ้คือแบบเรียกว่า มีโอกาสนะครับได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้พบได้เจอได้ไปหรือได้ทานของอร่อยนะครับทีนี้ครับมันมี สิ่งหนึ่งครับที่ต้องระมัดระวังครับคือมันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนนะครับสัปดาห์นี้จะเหนื่อยใจกับคนหน่อยเพราะว่าพูดอะไรอย่างทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะหรือว่าอย่างคือเวลาที่ตกลงแล้วไม่ทำตามที่คุยหรือตกลงไว้นะครับนี่คือสิ่งที่พบเจอเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะในการพูดคุยแล้วก็เวลาที่จะ รับปากอะไรนะครับและสำคัญคือ ดวงมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับ นี่ดีหน่อยนะฮะมันจะเป็นเงินที่เข้ามาเงินที่ควรจะได้ก็จะได้นะครับบางคนเขา ควรจะได้แต่โดนเลื่อนอะไรเงี้ยฮะแต่ของคุณจะได้นะครับแล้วก็สำคัญคือมีจะบอกว่าแฟนช่วยนะฮะหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวช่วยเหลือนะครับบางคนมีแฟนก็แฟนช่วยทางตรงช่วยทางอ้อมได้หมดนะครับผู้ใหญ่นะครับยังเมตตาอยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังอย่างคือป่วยไข้ไม่สบายการเกิด การเห็นว่าเห็นคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะระวังผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็คนในบ้านคนในครอบครัวครับคอยเตือนเขาด้วยนะฮะเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็สำคัญคือช่วงนี้มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆบางทีคุณมีไอเดีย คิดอะไรใหม่ๆทำดีไหม ทำแล้วจะสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าทำแล้วมันจะมีความคืบหน้าอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าทำได้นะฮะถ้าคุณมีไอเดียอะไรที่แบบอยากทำมานานครับคุณทำเลยนะฮะจังหวะดาวมันได้ ดวงมันเด่นนะฮะแล้วก็มีแสงเข้ามาแปลว่าพอถ้าคุณทำอะไรสักอย่างอยู่หรือมีภารกิจอะไรสำคัญสำคัญสัปดาห์นี้ แล้วมีอุปสรรคถูกไหมฮะแล้วเราก็จะเจอทางออกของอุปสรรคไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเหมือนเรามีกุญแจที่ไข แก้นะครับในทุกๆเรื่องที่คุณต้องเดินผ่านนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะสัปดาห์นี้หลายอย่างเจออุปสรรคแน่แต่ไหลลื่นคนช่วยเหลือมีคนใกล้ตัว ยังพอพึ่งพาอาศัยได้แต่ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบาย รวมถึงตัวเองด้วยนะฮะแล้วอย่างครับในระยะนี้ดาวอังคารดาวพุธดาวราหูโคจรหยุดตำแหน่งอริ ระวังเรื่องของการหลุดหลงลืมเป็นสัปดาห์ที่หลุดหลงลืมโอ้โหแปลว่าสัปดาห์นี้หลักๆเลยนะฮะสังเกตไหมว่าต้องมีสมาธิ ในการทำอะไรก็ตามนะครับแล้วก็หาคนช่วย ถ้าดูแล้วเราทำตัวเองหรือว่าเราไม่สามารถจะรับมือหลากหลายอย่างได้จริงๆพอจะเป็นคนช่วยนะครับ แล้วก็สำคัญคือช่วงนี้สัปดาห์นี้ มีการซื้อของที่ อยากได้มานานนะครับบางทีคุณ อยากได้อะไรก็ตามอื่นเนี่ยมันก็จะมีข่าวดีเหล่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอหรือว่าโฟกัสเรื่องเราก็เรียกว่าเหล่านี้นะฮะทั้งสัปดาห์นี้ได้นะครับ โอเคนะลองพิจารณาดูนะครับว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราต้องเตรียมการล่วงหน้านะครับดูแล้วสัปดาห์นี้ยังเป็นสัปดาห์ที่ดีอยู่ เพียงแต่ว่าเหนื่อยกับคนอยู่บ้างแล้วก็งานทยอยเข้ามาเยอะหน่อยแต่รับมือได้นะครับ โชคดีครับสัปดาห์นี้ยังไหวอยู่ครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ